โรคแคงเกอร์เป็นโรคติดเชื้ออีกชนิดหนึ่งนะครับที่เกิดจากเชื้อราถ้าเกิดติดโรคแคงเกอร์เป็นอาการหนักๆมากขึ้นนะครับก็จะสร้างความเสียหายเป็นอย่างมากทำให้พืชของเราตายได้นะครับอย่างเช่นมะนาวเนี่ยถ้าเป็นโรคแคงเกอร์เยอะๆจะมีน้ำยางไหลแล้วก็ตายไปในที่สุดดังนั้นแล้วนะครับหลังจากฤดูฝนหมดไปเราควรที่จะดูแลสวนมะนาวสวนส้มของเราให้เป็นอย่างดีซึ่งโรคแคงเกอร์เองนะครับเขาจะเริ่มเกิดจากที่ใบก่อนนะครับเราสามารถที่จะสังเกตอาการที่ใบได้จากนั้นก็จะเริ่มไปที่ดอกที่ผลแล้วก็เข้าไปสู่ลำต้นซึ่งถ้าเกิดเข้าไปสู่ลำต้นแล้วนะครับก็จะสร้างความเสียหายและรักษายากมากดังนั้นแล้วนะครับในวันนี้เราก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของการใช้ด่างทับทิมเพื่อป้องกันและกำจัดโรคแคงเกอร์สำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเลยหลังจากที่เราได้ด่างทับทิมมานะครับเราก็เตรียมน้ำหนึ่งลิตรจากนั้นเราก็จะใส่ด่างทับทิมลงไปหนึ่งกระป๋องเล็กนะครับเพื่อที่จะทำการเจือจางก่อนก่อนจะนำไปใช้งานนะครับเราควรที่จะคนให้เข้ากันให้ดีก่อนหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเราสามารถนำไปใช้งานได้เลยสำหรับวิธีการใช้งานเราก็จะใช้น้ำละลายด่างทับทิม ยี่สิบซีซีต่อน้ำสิบลิตรจากนั้นเราก็ปิดฝาแล้วก็เขย่านะครับนำไปใช้งานได้เลยตัวนี้เราจะไปฉีดพ่นกับต้นมะนาวซึ่งในการฉีดพ่นนะครับเราควรที่จะฉีดพ่นให้โดนทุกส่วนเราสามารถใช้งานได้ทุกสัปดาห์จนกว่าโรคแคงเกอร์เนี่ยจะหายไปด่างทับทิมที่เราผสมนะครับเราเจือจางแล้วแล้วมันเหลือเราสามารถที่จะเก็บไว้ใช้งานได้จนกว่าจะหมดนะครับแต่อย่าเพิ่งให้โดนแสงแดดสำหรับประโยชน์ของการใช้ด่างทับทิมเพื่อที่จะป้องกันและรักษาโรคแคงเกอร์นะครับตัวนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับชาวสวนมะนาวสวนผลไม้เป็นอย่างมากเพราะว่าด่างทับทิมเนี่ยจะมีราคาถูกมีความปลอดภัยในการใช้งานสูงด้วยช่วยในเรื่องของการรักษาโรคแคงเกอร์ได้เป็นอย่างดีการใช้ด่างทับทิมเพื่อกำจัดโรคแคงเกอร์ศูนย์นี้ได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการป้องกันและรักษาโรคแคงเกอร์ด้วยด่างทับทิมนะครับโรคแคงเกอร์เป็นโรคติดเชื้ออีกชนิดหนึ่งนะครับที่เกิดจากเชื้อราเป็นโรคประจำตัวของพืชตระกูลส้มพวกส้มเขียวหวานส้มโอแล้วก็มะนาวถ้าเกิดติดโรคแคงเกอร์เป็นอาการหนักๆมากขึ้นนะครับก็จะสร้างความเสียหายเป็นอย่างมากทำให้พืชของเราตายได้นะครับอย่างเช่นมะนาวเนี่ยถ้าเป็นโรคแคงเกอร์เยอะๆจะมีน้ำยางไหลแล้วก็ตายไปในที่สุดดังนั้นแล้วนะครับหลังจากฤดูฝนหมดไปเราควรที่จะดูแลสวนมะนาวสวนส้มของเราให้เป็นอย่างดีซึ่งลักษณะของโรคแคงเกอร์ก็จะมีตัวอย่างให้ดูตัวนี้นะครับกำลังเกิดที่ใบแล้วก็ค่อนข้างที่จะเยอะซึ่งโรคแคงเกอร์เองนะครับเขาจะเริ่มเกิดจากที่ใบก่อนนะครับเราสามารถที่จะสังเกตอาการที่ใบได้จากนั้นก็จะเริ่มไปที่ดอกที่ผลแล้วก็เข้าไปสู่ลำต้นซึ่งถ้าเกิดเข้าไปสู่ลำต้นแล้วนะครับเขาจะสร้างความเสียหายและรักษายากมากดังนั้นแล้วนะครับในวันนี้เราก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของการใช้ด่างทับทิมเพื่อป้องกันและกำจัดโรคแคงเกอร์สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับเราเตรียมด่างทับทิมมาหนึ่งกระป๋องเล็กประมาณสิบกรัมแล้วก็จะมีน้ำหนึ่งลิตรเพื่อที่จะทำการเจือจางก่อนสำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเลยหลังจากที่เราได้ด่างทับทิมมานะครับเราก็เตรียมน้ำหนึ่งลิตรจากนั้นเราก็จะใส่ด่างทับทิมลงไปหนึ่งกระป๋องเล็กนะครับเพื่อที่จะทำการเจือจางก่อนตัวนี้จะมีประโยชน์ในเรื่องของการฆ่าเชื้อต่างๆได้เป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นเชื้อราเชื้อแบคทีเรียต่างๆก่อนจะนำไปใช้งานนะครับเราควรที่จะคนให้เข้ากันให้ดีก่อนให้ด่างทับทิมละลายไปกับน้ำก่อนหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเราสามารถนำไปใช้งานได้เลยสำหรับวิธีการใช้งานเราก็จะใช้น้ำละลายด่างทับทิม ยี่สิบซีซีต่อน้ำสิบลิตรจากนั้นเราก็ปิดฝาแล้วก็เขย่านะครับนำไปใช้งานได้เลยตัวนี้เราจะไปฉีดพ่นกับต้นมะนาวนะครับ สำหรับวิธีการใช้งานนะครับเราก็สามารถที่จะฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่มเลย ซึ่งในการฉีดพ่นนะครับเราควรที่จะฉีดพ่นให้โดนทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นลำต้นหรือกิ่งต่างๆนะครับทั้งใบทั้งลำต้นเลยเราควรที่จะฉีดพ่นให้ทั่วนะครับควรที่จะใช้ในช่วงระยะเวลาที่ มีหมอกเยอะๆตัวด่างทับทิมเนี่ยสามารถที่จะติดกับใบติดกับต้นมะนาวได้ดียิ่งถ้าเป็นตอนหลังฝนตกเนี่ยยิ่งดีนะครับจะได้ผลดีเลยแต่ก็สามารถฉีดในช่วงที่มีอากาศเย็นได้เหมือนกันเราสามารถใช้งานได้ทุกสัปดาห์จนกว่าโรคแคงเกอร์เนี่ยจะหายไปหลังจากที่เราใช้งานไป สองถึงสาม รอบนะครับโรคแคงเกอร์ก็จะหายไปด่างทับทิมที่เราผสมนะครับเราเจือจางแล้วแล้วมันเหลือเราสามารถที่จะเก็บไว้ใช้งานได้จนกว่าจะหมดนะครับแต่อย่าเพิ่งให้โดนแสงแดดเก็บในที่อากาศแห้งแล้วก็มีร่มควรที่จะใส่ขวดแล้วก็ปิดฝาให้มิดชิดสำหรับประโยชน์ของการใช้ด่างทับทิมเพื่อที่จะป้องกันและรักษาโรคแคงเกอร์นะครับตัวนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับชาวสวนมะนาวสวนผลไม้เป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าด่างทับทิมเนี่ยจะมีราคาถูกมีความปลอดภัยในการใช้งานสูงด้วยช่วยในเรื่องของการรักษาโรคแคงเกอร์ได้เป็นอย่างดี สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าเกิดท่านปลูกมะนาวหรือปลูกส้มส้มโอนะครับแล้วเจอปัญหาในเรื่องของโรคแคงเกอร์เข้าไปทำลายต้นพืชที่ท่านปลูกท่านสามารถที่จะใช้ด่างทับทิมในลักษณะเจือจางเพื่อที่จะป้องกันและกำจัดโรคแคงเกอร์ได้นะครับตัวนี้เห็นผลค่อนข้างชัดเจนแล้วก็เห็นผลเร็วด้วยวิธีการทำและการนำไปใช้งานเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ง่ายๆนะครับไม่ต้องเสียเวลาหมักทำเสร็จก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับเกษตรกรผู้ที่ทำสวนส้มสวนมะนาวสวนส้มโอนะครับการใช้ด่างทับทิมเพื่อกำจัดโรคแคงเกอร์ศูนย์นี้ได้ผลแน่นอนครับ